สวัสดีครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลัง แพ็คสินค้าสำหรับจะส่งวันนี้นะครับ นี่จำนวนบ้านก็เยอะใช้ได้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด นะครับ นี่ครับ ส่งจริงครับ ส่งชัวร์ครับ สินค้าตรงปก โรงงานเรา มีให้ดูทั้งขั้นตอนการผลิตนะครับ มีทั้งขั้นตอนการ คิว ซี นะครับ มีครบหมดทุกขั้นตอนนะครับ ลูกค้าสงสัยในขั้นตอนไหนนะครับ ความแตกต่างกับชิ้นงานจีนเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลย มาแล้วครับ อ่า เด็กๆ ลุย เรียบร้อย ขอบพระคุณมากครับ อันนี้คงไม่มีลูกค้าแบบ <laughs> คิดว่าเราลงทุนไปซื้อรถมาทำโลโก้ขนส่งแล้วก็ <laughs> มโนว่าเราส่งไม่จริงนะครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับ จะไปผลิตชิ้นงานของวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผม ขอบพระคุณมากครับ